อาจารย์นิรันดร์ยาวกุญชรเอ้ยขาวกุญชร 3ครับ3ยก เอา5ยกครับ5ยกคู่นี้5ยก โอ้ ไก่ทนไก่ทนหายกพนวา จากท่านที่สามอาจารย์บรรลบประภาษาครับ จากช่อง9อสมทครับ ขอโทษผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับบนเวทีเมื่อกี้ต้องขอโทษมากๆเลยนะครับ ผมประภาษาเองนั่นแหละ แม่ครับ แม่ครับ
โอ้โห <laughs> ตั้งกล้องไว้หายไปเลย
คู่ต่อไปครับกล้าพยัคฆ์ศิษย์เหล็กกล้านะครับ
อ๋อ ไปแลน
พบกับช่อเพชรศิษย์หมอแดงนะครับ
นะครับเฮ็ดเวียก <laughs> เลยไม่ได้ นะครับนะอยู่กับกล้องเนื้อบ่ได้เว้าบ่ได้คุยบ่ได้จาน้ำนะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับทำหลายหน้าที่นะครับเมื่อกลางวัน นะอ้าวค่ำคืนนี้อยู่กันยาวๆครับคอยวันนี้กล้องไปไหนดอกนอกจากเจ็บเยี่ยว <laughs> นะครับเจ็บเยี่ยวเมื่อไหร่หายเมื่อนั้น
ฟังอาจารย์เด้อ อาจารย์บนเวทีครับอาจารย์ดำรงศักดิ์สุภาสัยครับ5ยกครับคู่นี้ชกกัน5ยกนะครับ มันจังได้เสียพะนะ ไก่ปีก20 นาที มวยปีก3 นาที มวยฝีมือครับ มวยเชิงอยู่ที่แดงครับฝีมืออยู่ที่น้ำเงิน บอกว่าแข้งขวาลูกนี้ดอกนี้ถึงกับสะเทือนด้วยรัน เขียนเลยบอกอ่านเลยบอกเหรอ
ถูกต้องครับพี่วรทันนะครับนะขอบคุณหลายๆครับสำหรับข้อมูลนะฮะ แล้วก็สวัสดีด้วยนะครับ มาดูมาให้กำลังใจเด็กๆต้นกล้ามวยไทยครับนะมวยใหม่ๆมวยที่ต้องสร้างกระดูกครับ
โอ้ยมีศอกครับ
นะเราก็ต้องนะค้นหาช้างเผือกกันแบบนี้แหละครับเพื่อที่จะเอา
โอ้ เอาลดหนักครับรุ่น38 กิโล
นะครับนักมวยรุ่นต่อไปไปทดแทนนักมวยรุ่นที่กำลังรุ่งอยู่ตอนนี้นะครับ
เอามากันไหนนะครับราคาอยู่ไหนแล้ว
นะอายุการใช้งานมีจำกัดครับสำหรับนักมวยเพราะนั้นถ้าไม่พัฒนารุ่นนะครับ
โอ้จุดเอียง
นะเล็กๆรุ่นใหม่ๆขึ้นไปนี่นะครับนักมวยไทยก็จะนะไปสู้ฝรั่งมังค่ายากจริงๆครับต้องบอกเลยทุกวันนี้นี่
ผู้หญิง สำหรับคู่ต่อไปนะคร ช่อเพชรนะครับ
นะต่างชาติเขาก็ฝึกก็ซ้อมกันตั้งแต่ยังเด็กๆเลยครับเมื่อคืนยังเห็นนะครับที่เวทีนะครับมวยชั่วคราวตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อคืนก็เห็นกันนะครับว่านะเด็กๆชาวต่างชาตินี่ต้องบอกว่าเตะนะครับเด็กไทยนี่หงายท้องหงายไส้เลยครับ
ช่อเพชรพบกับล่าพยัคฆ์นะครับ คนดีบอก
นะ เขา
เดินชน
ฝึกฝนกันตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือศิลปะ
เดินชนปอปรัชญานะครับ เดินชนปอปรัชญานะครับ
นะครับ นี่คือสิ่งที่
พีพี
นะครับเราต้องสร้าง
ภูนทรัพย์ทวีนะครับมารับนวมด้วยนะครับ
นะครับเพื่อไม่ให้ขาดตอน
ถ้ามาแล้วมารับนวมนะครับต่อจากคู่ พกมา 1,000 บาทนะครับช่อเพชรสิทธิ์หมอแดงนะครับ ช่อเพชรมีมา 1,000บาทนะครับ
มีมวยใหม่ต่อยครั้งแรกไหมก็ไม่ถึงกับครั้งแรกครับแต่ว่าไม่เกิน 5ไฟแน่นอนนะสำหรับเวทีภูธรนะครับสำหรับ
กาพยัคฆ์มีมาหรือเปล่าครับ ล่าพยัคฆ์สิทธิ์เหล็กกล้ามีมาหรือเปล่าครับช่อเพชร
เวทีต้นกล้ามวยไทยแบบนี้ครับ
สิทธิ์หมอแดงครับมีมา 1,000 บาทนะครับ
อุ้ยสายเข้าชายโครงเลยครับดังปักเลยฮะ
เอาก่อนครับแค่จะยกน้ำครับแม่ก็โดนเข่าครับลูกนี้
นะครับ มัน
โอ้
ไม่เจ็บครับแต่มันจุก
ยศอกครับศอกโอ้น่ากลัวครับศอก โอ้รัวหมัดนะครับรัวหมัดมีเข่าจิ้มครับแม่เสียบไส้ครับไส้ทะลุทะลวง โอ้ตามครับตามเนื้อตามน้ำไปด้วยครับ แม่38นี่ดูมันขึ้นกว่าครับ แม่ดักศอกอย่างเดียวครับ แม่ถึงการครับถึงลูกถึงคนครับ โอ้ตามน้ำครับ เกี่ยวเล่นครับเล่นครับน้ำเงินเล่นเครื่อง
อุ้ยมีซุดมีซุดโดนหมัดแดงโดนหมัดแล้วมีซุดเหมือนกันครับ ดูว่าความเล็ก
โอ้ย โทษทายาครับโอ้
นะแต่ว่า อาวุธหนักๆคมๆเหมือนกันครับ
ยดูไม่ได้เลยครับ โรคหัวใจห้ามดูครับโรคหัวใจห้ามดู ใครเป็นโรคหัวใจห้ามดูครับลูกนี้โอ้ แม่เขาวางเขาครับเสียบไส้เลย ตามด้วยครับแก้คืนครับทันควัน ทันควันทันเกมครับทันกันแน่ ล็อกครับ เผาก่อน ออกมาดูกันข้างนอก ไม่เผาครับไม่เผาด้วยโอ้ดังชัดนะครับ
โอ้นี่แหละครับนะแข้งซ้ายแกหนักเหลือเกินครับเจ้า
อ้าวโดนต่อยแล้วเกี่ยวล่าง
ฝ่ายแดงนี่
อาจารย์ดำรงศักดิ์บอกให้หยุดก็ต้องหยุดครับแม่ ร้อยตำรวจเอกดำรงศักดิ์สุภาใสครับ บนเวทีครับ โอ้ยเสียจังหวะครับแม่ดึงถอยนี่โดน เอาคืนนะครับเอาคืน โอ้ย โอ้ ไม่มีเล่นสวนด้วยครับเล่นยากอกเลย มองกันไม่ออกแล้วอาจารย์ศรีว่าไงอาจารย์นิรันดร์ว่ายังไงอาจารย์วรบว่ายังไงกันครับ ถ้าถามผม ชื่อมวยชื่อหยัง บักพิษน้อย ยกที่สองไปเลยได้พี่น้องเด้อ ไปที่มันก็สีรองแล้ว ราคาขีดแดงนี่ขึ้นสูงแล้วครับไปที่95องศาครับ น้ำเงินอยู่ที่75องศา ความร้อนระอุครับเริ่มเร่งขึ้นมา ได้ความยาวความใหญ่ความสูงครับ ป้าพยัคฆ์ เอาบุกซ้ายบุกน้ำเงินครับ ลุยถึงบ้านน้ำเงินเลย ไปถึงบ้านน้ำเงินแล้ว เข้าบ้านน้ำเงินมาได้ยังไง ใครบอกให้มันเข้ามาบ้านน้ำเองโอ้ ช่อเพชรนะครับช่อเพชรรอรับรางวัลเลยนะครับ เลื่อนนิดนึงครับเลื่อนนิดนึงครับ โอ้ ปล่อยเพลงเข่ากันใส่สากกระจือแล้วแม่ ช่วงนี้มีแต่เพลงเข่าครับ โอ้ ใครจะไปก่อนกันใครจะหมดก่อนกัน เข้ามุมครับเข้ามุม โอ้หมดยกครับ ปิดเดินชนครับเดินชนครับปอพัชชาครับเดินชนปอปัญญากับพีพีภูมิทรัพย์ทวีครับ
ไม่ไหวฮะ โดนหมัดไปหนึ่งชุดครับโดนหนึ่งนับนะ
แดงไม่ชกแล้วครับแดงไม่ชกแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวโอคาเซนเตอร์ครับ นะ ผู้ต่อสู้ไม่ออกจากมุมแล้ว ยอมครับยอม